มลเบิร์นหรือซิดนีย์ชอบที่ไหนมากกว่า คำตอบเดียวเลยนะคะซิดนีย์ถ้าไปเที่ยวเมลเบิร์นถ้าไปอยู่ เพราะอะไรค่าครองชีพซิดนีย์แพงกว่ามากอย่างชัดเจนข้าวมื้อหนึ่งเนี่ยซิดนีย์อยู่ที่ประมาณเอ่อยี่สิบถึงยี่สิบห้า แต่ในขณะที่เมลเบิร์นเนี่ยอาจจะไปเจอ สิบห้าถึงยี่สิบ ยังเป็นไปได้อยู่ ข้อที่สองขนส่งสาธารณะ อันนี้เมลเบิร์นชนะขาดลอยมาก เขามี tram ฟรีอยู่กลางเมืองแล้วเราก็สามารถไปไหนก็ได้ที่ เราอยากจะไปอ่ะ คือมันอาจจะมีไม่ฟรีนะ แต่ว่าทุกอย่างก็คือเดินทางง่ายมาก การมี tram เนี่ยมันทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นมาก ในขณะที่ซิดนีย์เนี่ยก็มี tram นะ คือมันก็จะมี tram กลางเมือง แต่ว่าสั้นแล้วก็ไม่ซอกซอยเหมือนเมลเบิร์นเลย หลาย ๆ ครั้งมากเราต้องนั่ง bus หรือว่านั่ง metro ซึ่งก็ไม่ได้ลำบากนะ แต่ว่าเมลเบิร์นชนะจ้ะ ข้อที่ สาม ความสวยงามของแลนด์มาร์ค อันนี้ซิดนีย์ชนะขาดลอย คือเมลเบิร์นอะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยแก เมืองมันเล็กใช่ปะแล้วก็ถ้าจะไปเที่ยวที่มันเป็นจุดแบบไฮไลท์จริงๆอะก็คือต้องขับรถออกไปไกล Great Ocean Road เกาะ Phillip Island ในขณะที่ซิดนีย์อะอยู่กลางเมืองคือที่เที่ยวเยอะมาก beach คือเป็นสิบอะแบบบอนไดบอนเต้เอ่อ Freshwater หรือจะมี Opera House ให้เราแบบถ่ายรูป คือไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ ถ้าจะไปเที่ยวนะ จะบอกว่าซิดนีย์เนี่ยคือเหมาะสุดๆ เที่ยวง่าย แล้วก็ที่เที่ยวมันอยู่ใกล้เมืองมากๆ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะคะ แต่ก็ยืนยันคำตอบเดิมนะว่าถ้าให้เลือกเราเลือก เมลเบิร์นถ้าจะไปอยู่ ให้ไปเที่ยวแบบไปครั้งแรกอะไรเงี้ย ไปซิดนีย์จ้ะทุกคน